เข้าใจผิดทั้งประเทศนางเอกดังขอเคลียร์ยังไม่ได้คบกับผู้ประกาศหนุ่มหล่อทำแฟนคลับฮือฮาอย่างมากเมื่อนางเอกสาวเบญ - เรวิญานันท์ทาเกิดเคยบอกว่ากำลังศึกษาดูใจกับผู้ประกาศข่าวหนุ่มชื่อดังจนกระทั่งพบว่าอ๊อฟ - ชัยนนท์ หาญคีรีรัตน์ได้โพสต์ภาพสาวเบญกับกล้องตัวใหม่ที่หนุ่มอ๊อฟซื้อให้ในวันเกิดพร้อมข้อความระบุว่า Happy Birthday คุณเขาได้ของเล่นใหม่ละ @เบญเรวิญานันท์.t นับว่าเป็นการเปิดตัวอย่างชัดเจนล่าสุดสาวเบญได้เปิดใจถึงประเด็นนี้ผ่านรายการแฉบอกว่าเราเพิ่งคุยกันจริงจังได้ 3-4 เดือนแต่รู้จักกันมานานแล้วรู้จักกันตั้งแต่สงครามนางงามเขามาสัมภาษณ์แต่ไม่เคยจีบกันเป็นพี่น้องร่วมวงการกันถามว่าทำไมกับคนนี้เปิดใจคุยคือตอนแรกพอคุยและได้เจอกันก็พบว่ามีหลายอย่างเข้ากันคุยกันแล้วสบายใจมากเขาตอบโจทย์แรกๆก็คุยคุยหายๆไม่ได้จริงจังก็เพิ่งคุยจริงจัง4 เดือนมีเวลาว่างก็คุยและเจอกันมากขึ้นยอมรับว่าตอนเลิกกับคนคุยเก่าคุยหลายคนแต่รู้สึกว่าคนนี้โอเคสุดซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ใช่แฟนกันแค่คุยคุยกันอยู่